สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้หมอลังแพทย์หญิง DR.DUANGTIP SUNTORNLEKHA ก็ มีความตั้งใจที่จะมาอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคเรื่องของ วิปัสสนาญาณ ขั้นต่างๆนะคะ เพราะว่า คำสอนในพระพุทธศาสนานั้น ในที่สุดแล้วคือจะต้องเจริญวิปัสสนาเป็นนะคะ ถ้าไม่เจริญวิปัสสนาก็ไม่สามารถที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดใน อุปาทานขันธ์ทั้ง5ได้นะคะ ทีนี้ลำดับขั้นของการเจริญวิปัสสนาซึ่งเป็นปัญญาขั้นสูงนะคะ ปัญญาขั้นสูงที่มีเฉพาะ เกิดจากการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น จึงจะมีความรู้ในเรื่องของการเจริญวิปัสสนาได้นะคะ วิปัสสนาหมายถึงตัวปัญญา ที่ เกิดขึ้น เรียกว่าวิปัสสนา 16 ระดับ หรือนั่นคือปัญญาที่มีความรู้แล้วก็เกิดขึ้นในจิต ต่างๆกันนะคะ ขออนุญาตอ่าน ชื่อ 16 ชื่อของวิปัสสนา 16 เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็นำไปสู่การอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรค ในหมวดของวันนี้จะมาอ่านเรื่องของอนุโลมญาณนะคะ วิปัสสนาญาณก็คือตัวปัญญานั่นเองนะคะ ญาณก็แปลว่าปัญญา วิปัสสนาก็แปลว่าปัญญานะคะ ลำดับที่1ก็คือ นามรูปปริเฉทญาณ 2 ปัจจยปริคหญาณะ 3 สัมมสนญาณะ 4 อุทยัพพยญาณ 5 ภังคญาณ 6 ภยญาณ 7 อาทีนวญาณ 8 นิพพิทาญาณ 9 มุญจิตตุกัมมยตาญาณ 10 ปฏิสังขารญาณ 11 สังขารุเบกขาญาณ 12 อนุโลมญาณ 13 โคตรภูญาณ 14 มัคคญาณ 15 ผลญาณ 16 ปัจจเวกขณญาณ ใน 16 ระดับนั้นนะคะ ก็เฉพาะ 14 และ 15 ที่เป็นโลกุตระ นะคะ ที่เป็นโลกุตระคือระดับเหนือโลกนะคะ คือมรรคญาณกับผลญาณ นอกนั้นเป็นระดับโลกิยะทั้งหมด แล้วก็คลิปก่อนหน้านั้นหมอรังได้ทำคลิปเรื่องโคตรภูญาณ รวมมรรคญาณ ผลญาณ แล้วก็ปัจเจเวคขณญาณ คืออันดับที่วิปัสสนาที่ 13 14 15 16 ไปหมดแล้วนะคะ โดยการอ่านจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นหลัก ซึ่งคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้นเป็นคัมภีร์ที่ พระไตรปิฎกก็จะอ้างอิงถึงว่าในส่วนนี้จะไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่ามีรจนาเอาไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเรียบร้อย ก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่จะต้องศึกษาพระไตรปิฎกที่จะต้องตามไปศึกษาในวิสุทธิมรรคด้วยนะคะ วันนี้จะมาอ่านวิสุทธิมรรค วิปัสสนาญาณลำดับที่ 12 คืออนุโลมญาณนะคะ อนุโลมญาณนั้นเกิดในมรรควิถีนะคะ เป็นชวนะจิตแรกในมรรควิถี ก็คือ ในมรรควิถีเนี่ย ก็จะประกอบด้วย มโนทวาราวชนะและเสร็จแล้วชวนะจิต 7 ขณะนั้น ก็เริ่มด้วยอนุโลมญาณ 1 1 2 3 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยโคตรภูญาณ มัคคญาณ ผลญาณ 2 3 ขณะจนกระทั่งครบ 7 นะคะ เรียกว่ามัคควิถี เพราะฉะนั้นอนุโลมญาณก็มีความสำคัญ แล้วก็เป็น วิปัสสนาท้ายๆ หรือเรียกว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เป็นลำดับความเกิดขึ้น ของการ ที่เป็นผลของการเจริญวิปัสสนา ในตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณมาเรื่อยๆ จนกระทั่งจิตมีกำลังและมีปัญญามากขึ้นนะคะ ก็มาเข้าสู่เนื้อหาเลยนะคะ ค่อยๆสะสมความรู้ไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพื่อเป็นการต่อจิ๊กซอว์ในความเข้าใจในใจของเรา ก็วิสุทธิมรรคเล่ม 3 ภาคปัญญาปริเฉทที่ 21 ก็จะขึ้นหัวข้อเรื่องว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศนะคะ ก็เริ่มที่อยู่ที่หน้า 386 ข้อที่ 12 อนุโลมญาณ เมื่อโยคีนั้นเสพเนืองๆทำให้เกิดขึ้นทำให้มากขึ้นซึ่งสังขารุเบกขาญาณ นั้นอยู่ ศรัทธา คืออธิโมกข์ก็เกิดมีกำลังเข้มแข็งขึ้น คือ วิปัสสนาญาณที่ 11 ก่อนหน้าอนุโลมญาณนั้นก็คือสังขารุเบกขาญาณ ซึ่งก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปถัดไปก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้เน้นอนุโลมญาณก่อน คือขออนุญาตไล่จากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ เพื่อให้เรารู้ว่า อันนี้เป็นผลแล้วก็ทำเหตุอะไร เป็นการเรียงลำดับความเข้าใจหรือความเกิดขึ้นของปัญญาว่าเรามาไม่ผิดทางนะคะ สามารถตรวจสอบได้ทั้งเดินไปข้างหน้าแล้วก็ถอยกลับ เมื่อเจริญสังขารุเบกขาญาณนั้นอยู่ศรัทธา คืออธิโมกข์ก็เกิดมีกำลังเข้มแข็งขึ้น ความเพียรก็ได้รับประคับประคองดี สติก็เข้าตั้งอยู่เป็นอย่างดี จิตก็เป็นสมาธิดีขึ้น สังขารุเบกขาก็บังเกิดแก่กล้ายิ่งขึ้น ครั้นโยคีนั้นเกิดความคิดว่า มรรคญาณจักเกิดณบัดนี้แน่ สังขารุเบกขาญาณก็กำหนดรู้สังขารทั้งหลายว่าไม่เที่ยง หรือว่าเป็นทุกข์ หรือว่าเป็นอนัตตา แล้วหยั่งลงสู่ภวังค์ ในลำดับแห่งภวังค์ มโนทวาราวัชนะจิตก็เกิดขึ้น ทำสังขารทั้งหลายเป็นอารมณ์ว่าไม่เที่ยง หรือว่าเป็นทุกข์ หรือว่าเป็นอนัตตา โดยนัยเดียวกับที่สังขารุเบกขาญาณทำมาแล้วนั่นแหละ ในลำดับแห่งกิริยาจิตที่เกิดขึ้นหันเหภวังคจิตไปจากมโนทวาราวัชนะนั้น ชวนะจิตดวงที่หนึ่งคืออนุโลมญาณที่หนึ่งซึ่งท่านเรียกว่าบริกรรมก็เกิดขึ้นสืบต่อตามติดไม่มีช่องว่าง ทำสังขารทั้งหลายเป็นอารมณ์อย่างนั้นเหมือนกัน ในลำดับนั้น ชวนะจิตดวงที่สองหรืออนุโลมญาณที่สองซึ่งท่านเรียกว่าอุปจาระก็เกิดขึ้น ทำสังขารทั้งหลายเป็นอารมณ์อย่างนั้นเหมือนกัน แม้ในลำดับต่อจากนั้น ชวนะจิตดวงที่สามซึ่งท่านเรียกว่าอนุโลมญาณคืออนุโลมญาณที่สามก็เกิดขึ้น ทำสังขารทั้งหลายเป็นอารมณ์อย่างนั้นเหมือนกัน ก็คือสังขารุเบกขาญาณนะคะ ก็พิจารณานามหรือรูปใดอย่างใดอย่างหนึ่งที่หยิบยกขึ้นมานะคะ พิจารณาถึงความไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยง หรือ จะเอาเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์ หรืออนัตตาอนัตตาก็อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้ว พอ หมดวิถีจิตทางใจที่เจริญสังขารุเบกขาญาณนะคะ จิตก็จะลงภวังค์ คือในสังขารุเบกขาญาณท้ายๆเนี่ยก็เริ่มพิจารณารู้แล้วนะคะว่าตัวเองเนี่ยทำจิตวางเฉยในความไม่เที่ยงหรือเป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตาของอุปาทานขันธ์ห้ามามากพอแล้ว และมั่นใจรู้แล้วว่าทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากกำหนดรู้ถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรืออนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่ามีความวางเฉยในความเป็นไตรลักษณะของอุปาทานขันธ์นะคะ คือรูปธรรมหรือนามธรรมที่หยิบยกขึ้นมาพิจารณา ทีนี้ในจิตในสังขารุเบกขาญาณเขาจะรู้นะคะ ถึงพลังความแก่กล้า แล้วก็รู้ว่า เหมือนกับจะถึงเวลาแล้วแหละที่มรรคจะต้องเกิดขึ้น ก็เปลี่ยนวิถีเป็นมรรควิถีนะคะ ก็เข้าสู่ ชวนะจิตแรกก็คือจะเรียกว่าเป็นอนุโลมญาณ นะคะต่อนะคะ ชื่อนี้เป็นชื่อเฉพาะของชวนะจิต3ดวงเหล่านั้น แต่จิตทั้ง3อย่างนี้จะเรียกว่าอาเสวนะบ้าง ว่าบริกรรมบ้าง ว่าอุปจาระบ้าง ว่าอนุโลมบ้าง โดยไม่แตกต่างกันก็สมควร หมายความว่าอันนี้เป็นเพียงชื่อนะคะ แต่ว่าให้รู้ว่าเป็นการเสพซ้ำๆ3ครั้งนะคะ หรือว่าเป็นอาเสวนปัจจัยนั่นเอง ถามว่าเป็นอนุโลมของอะไร ตอบว่าเป็นอนุโลมของญาณทั้งหลายที่เป็นส่วนเบื้องหน้า และของธรรมทั้งหลายที่เป็นส่วนเบื้องหลัง เพราะว่าอนุโลมญาณนั้นคล้อยตามวิปัสสนาญาณ8เบื้องหน้า เพราะมีกิจเหมือนกัน ก็คือการพิจารณาไตรลักษณ์นะคะ และคล้อยตามโพธิปักขิยธรรม37ประการเบื้องบนหรือเบื้องหลัง จริงอยู่อนุโลมญาณนั้น เพราะเหตุปรารภสังขารทั้งหลาย แล้วดำเนินไปโดยลักษณะมีอนิจจลักษณะเป็นต้น จึงอนุโลมคล้อยตามญาณทั้ง8ประการเหล่านี้ เพราะกิจ โดยหมายถึงว่ามีการกำหนดพิจารณาพระไตรลักษณ์เหมือนกัน ประหนึ่งจะพูดโดยความว่า 4 อุทยพยญาณได้เห็นแล้ว ซึ่งความเกิดและความดับ ไปของธรรมทั้งหลายที่มีความเกิดและความดับอยู่เป็นปกตินั่นแลหนอ คือวิปัสสนาญาณที่4คืออุทยพยญาณนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อด้วยวิปัสสนาญาณที่5ชื่อว่าภังคานุปัสสนาญาณ ภังคานุปัสสนาญาณได้เห็นความดับ ของธรรมทั้งหลายที่มีแต่ความดับอยู่อย่างเดียวแล้วละหนอ และว่าข้อ 6 วิปัสสนาญาณที่ 6 นะคะ สิ่งซึ่งมีแต่ความน่ากลัวแต่อย่างเดียวหนอปรากฏ โดยเป็นที่น่ากลัว แก่พยตูปัฏฐานญาณแล้ว และว่า 7 อาทีนวานุปัสสนาญาณ ได้เห็นโทษเลวร้ายในธรรมที่มีแต่โทษเลวร้ายอย่างเดียวแล้วละหนอ และว่าข้อ 8 นิพพิทาญาณก็เบื่อหน่ายแล้วในธรรมที่น่าเบื่อหน่ายเสียจริงๆแล้วหนอ และว่า 9 มุญจิตตุกัมมัญญตาญาณ ก็เกิดปรารถนาเพื่อจะพ้นไปเสียจากธรรมที่ควรจะพ้นไปโดยแท้จริงแล้วละหนอ และว่า 10 สิ่งที่ควรทบทวนกำหนดรู้นั่นแลหนอ ข้าพเจ้าได้ทบทวนกำหนดรู้ปฏิสังขาญาณแล้ว และว่า 11 สิ่งที่ควรวางเฉยนั่นแลหนอ ข้าพเจ้าได้วางเฉยแล้ว สังขารุเบกขาญาณแล้วดังนี้ และอนุโลมญาณแก่โพธิปักขิยธรรม 37 ประการในเบื้องบน เพราะต้องบรรลุด้วยการปฏิบัติวิปัสสนาญาณทั้งหลายนั้น ต่อไปเป็นการอุปมาอนุโลมญาณด้วยพระราชาผู้ทรงธรรม อุปมาเหมือนพระราชาผู้ทรงธรรม ประทับนั่งในสถานวินิจฉัย ทรงสดับคำวินิจฉัยของท่านมหาอำมาตย์ผู้ว่าคดี8ท่านแล้ว ทรงละการถึงอคติเสีย ทรงตั้งพระองค์เป็นกลาง มีพระราชดำรัสอำนวยตามว่าจงเป็นอย่างนั้นเถิด ชื่อว่าทรงอนุโลมแก่คำวินิจฉัยของมหาอำมาตย์เหล่านั้นด้วย และทรงอนุโลมแก่โบราณราชธรรมด้วยฉันใด ข้อเปรียบนี้ก็พึงทราบฉันนั้น เพราะว่าอนุโลมญาณเปรียบเหมือนพระราชา ญาณทั้งหลาย8ประการเปรียบเหมือนมหาอำมาตย์ผู้ว่าคดี8ท่าน หมายถึงวิปัสสนาญาณก่อนหน้านี้8ระดับนะคะ ก็คือเหมือนมหาอำมาตย์ผู้ว่าคดีความมาตามลำดับเรื่อยๆ ให้ความรู้แก่พระราชา โพธิปักขิยธรรม 37 เปรียบเหมือนโบราณราชธรรม ในอุปมานั้น พระราชาเมื่อทรงมีพระราชดำรัสว่าจงเป็นอย่างนั้นเถิด ชื่อว่าทรงอนุโลมแก่คำวินิจฉัยของมหาอำมาตย์ทั้งหลายผู้ว่าคดีด้วย ทรงอนุโลมแก่ราชธรรมด้วย ฉันใด อนุโลมญาณนี้ก็ฉันนั้น เมื่อเกิดขึ้นปารภสังขารทั้งหลายโดยพระไตรลักษณ์มีความไม่เที่ยงเป็นต้น ชื่อว่าอนุโลมญาณแก่ญาณทั้งหลาย8เพราะมีกิจเหมือนกันด้วย และอนุโลมแก่โพธิปักขิยธรรมทั้งหลาย37ในเบื้องต้น ในขณะมรรคญาณด้วย น่าจะเป็นเบื้องหลังนะคะ เพราะว่าตอนแรกอ้างบอกว่าเป็นเบื้องหลัง เพราะเหตุนั้น แหละท่านจึงเรียกว่าสัจจานุโลมิกญาณด้วยประการฉนี้ ก็และอนุโลมญาณนี้เป็นญาณสุดท้ายของวุฏฐานคามินีวิปัสสนา ซึ่งมีสังขารเป็นอารมณ์ แต่ทว่าโคตรภูญาณเป็นปริโยสานะของวุฏฐาคามินีวิปัสสนาทั้งหมดโดยประการทั้งปวง จบ อนุโลมญาณ ต่อไปอธิบายวุฏฐานคามินีวิปัสสนา ในชื่ออื่น เพื่อไม่หลงสับสนในวุฏฐานคามินีวิปัสสนาที่กล่าวมานั้นนั่นแล ณ บัดนี้ ควรทราบการเปรียบเทียบทางพระสูตรไว้ดังต่อไปนี้ ข้อนี้เป็นอย่างไร ชื่อว่าวุฏฐานคามินีวิปัสสนานี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเรียกไว้ในสลายตนวิภังคสูตรว่า อตัมมยตา ความไม่มีตัณหา เกิดขึ้นจากโลกิยสังขาร เอาใหม่นะคะ ข้อนี้เป็นอย่างไร ชื่อว่าวุฏฐานคามินีวิปัสสนานี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า 1. ตรัสเรียกไว้ในสลายตนวิภังคสูตรว่า อตัมมยตา คือความไม่มีตัณหา เกิดขึ้นจากโลกิยสังขาร ด้วยพรดำรัสอย่างนี้ว่า อตัมมยตังภิกขเวนิสาเย อตัมมยตังอัคคัมมะ อัคคัมมัง ยายังอุเปกขา เอกัตตา เอกตังตสิตา ตังปะชะ หะทะตัง สมติกัมมถะ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอาศัยอตัมมยตา หมายถึงวุฏฐานคามินีวิปัสสนา มาถึงอตัมมยตาแล้ว จงละอุเบกขา ซึ่งมีความเป็นสภาวะเดียว อาศัยความมีอารมณ์เดียวนี้นั้นเสีย จงก้าวข้ามอุเบกขา ซึ่งมีความเป็นสภาวะเดียว อาศัยความมีอารมณ์เดียวนี้นั้นไปเสียดังนี้ 2. ตรัสเรียกไว้ในอรคัตทูปมสูตรว่านิพพิทาด้วยพระดำรัสอย่างนี้ว่า นิพพินทัง วิรัชติวิราคา วิมุจจติ ความว่า เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด เพราะปราศจากกำหนัดก็หลุดพ้นไปดังนี้ 3. ตรัสเรียกไว้ในสุสีมสูตรว่าธรรมทิฏฐิญาณ ด้วยพระดำรัสอย่างนี้ว่า ปุเพโขสุสีมะ ธรรมทิฏฐิญาณัง ปัจฉานิพพาเน ยินัง แปลว่า ดูก่อนสุสีมะ ธรรมทิฏฐิญาณะเกิดก่อนแล ญาณะในพระนิพพานเกิดในภายหลัง ดังนี้ 4. ตรัสเรียกไว้ในโปธปาฐสูตรว่า สัญยัคคะ ด้วยพระดำรัสอย่างนี้ว่า สัญญาโขโปธปาทังปฐมัง อุปัชชติปัจฉายานัง แปลว่า ดูก่อนโปธปาฐะ สัญญาหรือสัญญคะ แล เกิดก่อน ญาณในพระนิพพานเกิดขึ้นในภายหลังดังนี้ 5. พระสารีบุตรเรียกไว้ในทสุตตรสูตรว่า ปาริสุทธิปทานิยังคะ องค์เป็นที่ตั้งแห่งความเพียรเพื่อความบริสุทธิ์ ด้วยคำอย่างนี้ว่า ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ปาริสุทธิปทานิยังคะ แปลว่า ปาริสุทธิปทานิยังคะ คือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิดังนี้ มาถึงตรงนี้ขอทบทวนเรื่องของวิสุทธิ7นิดนึงนะคะ วิสุทธิ7ก็คือ 1 ศีลวิสุทธิ 2 จิตตวิสุทธิ 3 ทิฏฐิวิสุทธิ 4 กังขาวิตารณวิสุทธิ 5 มัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ 6 ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ 7 ญาณทัศนวิสุทธิ ก็คือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิก็คืออนุโลมญาณนั่นเองนะคะ ตรงตามที่ท่านพระสารีบุตรอธิบายไว้จากที่อ่านไปเมื่อสักครู่ ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า อิติเนเกหิ นาเมหิ กิตติตา ยามเหสินา วุฏฐานะคามินีสันตาปริสุทธาวิปัสสนา วุฏฐาตุกาโมสังสาระทุกขปังกา มหัพพยา กเรยะสัตตังตัตถิทังโยคัง ปันดิชาติโก แปลว่า วุฏฐานะคามินีวิปัสสนาใด ซึ่งสงบบริสุทธิ์ พระมหาฤาษีทรงตรัสประกาศไว้โดยชื่อภายหลัง โดยชื่อหลายดังกล่าวฉนี้ ท่านผู้มีชาติบัณฑิตผู้ปรารถนาเพื่อออกไปจากทะเลตมคือสังสารทุกข์ ซึ่งมีภัยใหญ่หลวง พึงทำโยคะเนืองๆในวุฏฐานะคามินีวิปัสสนานั่นแล ปริเฉทที่ 21 ชื่อว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศ ในอธิการแห่งปัญญาภาวนาในปกรณ์วิเศษชื่อวิสุทธิมรรค อันข้าพเจ้าทำเพื่อประโยชน์แก่ความปราโมทย์แก่สาธุชนดังนี้ ก็จบปริเฉทที่ 21 ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศนะคะ ก็เป็นการอ่านเรื่องของอนุโลมญาณนะคะ อนุโลมญาณเนี่ยจะเกิดขึ้น 2-3 ขณะในมัคควิถี แล้วก็จัดว่าเป็นวิปัสสนาญาณที่ยังมีสังขารธรรมเป็นอารมณ์นะคะ ต่อจากสังขารุเบกขาญาณ แต่กำลังจะเตรียมที่จะทิ้งสังขารเพื่อให้โคตรภูญาณมีพระนิพพานเป็นอารมณ์นะคะ ก็ วันนี้จบการทำคลิปอ่าน ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินิเทศ จากคัมภีร์วิสุทธิมรรค เน้นเรื่องอนุโลมญาณอย่างเดียว ก็ ขออนุโมทนาเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ติดตามฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้อานิสงส์แห่งการฟังธรรมจากการอ่านวิสุทธิมรรค จงเป็นพลวะปัจจัยให้ทุกท่านได้ถึงพระนิพพานกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุค่ะ